อ่ะสวีดัสสวัสดีแล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้มาพบกันกับแมวมุ้ยนะครับผมนะ inbox กันเข้ามานะครับ bet 100ขอ bet 10นะพี่นะทุน100ขอ bet 10นะพี่นะอ้าวจัดปุยรุยไปครับผมนะไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับผมนะไม่เคยขัดจัดให้ตลอดเนี่ยมาถึงแล้วก็ว่ายังไง10 บาทได้12ครับกำไร2 บาทบอกเลยเอามาทบดอกนี้นะครับผมนะได้เหลือกำไร1 บาท <laughs> ได้โดนไปเรื่อยๆไรปุยลุยไปครับผมไรปุยลุยไปว่ายังไงครับโหช็อตนี้สดย่อสุดต่อซีหม้อสองห่อใส่ไข่ไปเลยนะครับผมนะอย่ารอช้าอย่ารอรีเรียบร้อยมาดิ มาดิค่อยๆไหลค่อยๆปุยค่อยๆลุยด้วยกันอยู่นะครับค่อยๆไหลค่อยๆปุยค่อยๆลุยด้วยกันอยู่นะครับลองดูลองสังเกตนะครับผมนะหมุน10 บาทมา16ยังไม่เรียกว่ากำไรครับผมนะฮะ หมุน10 บาทมา16ยังไม่เรียกกำไรครับผมนะเพราะบางทีหมุน10 บาทมา6 บาทต้องเอามาทบเอามาเซ็ตย่อกันนะเพื่อนนะ นะฮะแมวจะมาไม่มาไม่รู้แต่ผมเล่นตามเวลาผมคิดว่าน่าจะมานะครับไม่มาไม่เป็นไรไม่มาเติมใหม่นะครับเจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบหนึ่ง <laughs> เนี่ยเจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบหนึ่งบอกเลยโอ้โห พัดเข้ามาเท่าทุนรอ feature free spin เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละโอ้โหมาให้ดีหลอกให้ดีใจแล้วก็จากไปนะครับสำหรับ scatter แมวนี้ <laughs> แมวมวยแมวมวยแมวมวยอย่ารอดีอย่ารอช้าเอาดินะครับทุน100อย่างน้อยกำไรก็30กว่าบาท <laughs> ทุน100อย่างน้อยกำไรก็30กว่าบาทอ่ะเพื่อนนะฮะโอ้โหอย่ารอช้าเรียบร้อยครับขึ้นหลักร้อยแล้วนะครับขึ้นหลักร้อยแล้วว่าไงครับผมนะสำหรับวันนี้เรียบร้อยมาปุยหลุยไปครับผมมาปุยหลุยไปเรียบร้อยคูณ8เข้ามาแล้วนะครับคูณ8เข้ามาแล้วว่ายังไงล่ะ460 บาทเรียบร้อยครับกำไรหลักพันมาเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับผมนะฮะเห็นไหมครับพี่ยักษ์ทำกำไรมาแล้วนะครับผมนะของพี่ยักษ์มาแล้วของเพื่อนๆมาหรือยังนะครับผม นะของพี่ยักษ์มาแล้วของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาหรือยังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะบอกเลยวันนี้แมวมวยแมวมวยแมวแจกเว้ย <laughs> นะฮะแมวแตกแมวแจกเว้ยวันนี้เอาเรื่องอยู่นะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม 1,904 โอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบงนะสุดจัดประหลัดบงหมุนเยอะนะเมื่อกี้นี้หมุนเยอะเกือบ15หมุนกว่าจะได้นะเพื่อนนะ แต่ได้มาแล้วเอามาสักทีไปเซ็ตหยอดไปหน่อยเซ็ตหยอดสุดต่อไปเพื่อนมาดิครับไหลปุยหลุยไปไหลปุยหลุยไปพัดมาเอมาพัดมาเอมาโอ้โหแต่เสียใจน่าได้คูณ2เองได้คูณ2คูณ4กระแทกเข้าไปได้12ครับผมนะเดี๋ยวถ้าเจอแมว3ตัวนะฮะ100คูณ20บอกเลย 2,000 บาทหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับสำหรับเบ็ด10 บาทนี้นะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอแค่ 1,500 บาทละกันนะฮะถ้าถึง 1,500 บาทเราถอนเลยนะครับเพราะว่าทุนแค่100เดียวนะครับขอแค่ 1,500 บาท 1,600 ก็ได้เอานะครับ 1,600 ก็ได้เอา มาเรื่อยๆเรียบร้อยครับผมมารอช้ารอลีลาลีจอยอะไรล่ะเพื่อน 2,000 ไปเลยนะฮะขอ1,500ได้ 2,000 ไปเลยมาเลยครับเพื่อนสวยๆลุยปุยลุยปุยลุยไปครับผมนะอย่าหยุดครับผมนะไหลปุยลุยไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะไหลปุยลุยไปเรื่อยๆเลยละกันโอเคครับสำหรับวันนี้คิดยอดให้ผมด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้ผมตามกำไรตามเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าละกันเนาะสำหรับ EP นี้เดี๋ยวพี่ยักษ์ขอตัวไปถอนก่อนอยากเล่นอยากตำอยากจะทำกำไรเหมือนกันนะครับนะปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับย้ำว่าปักหมุดไว้นะครับผมนะโอเคนะเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับผม